ในห้อง CCR เราปฏิบัติงาน 24 ชั่วโมง ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดมีเช้าบ่ายดึกในทุกๆวัน
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชานชาลาจะให้บริการถึงสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย
ให้บริการเสร็จเรียบร้อยเราต้องทำการเคลียร์ผู้โดยสารที่สยามนะครับ หลังจากนั้นรถต่างๆ ก็จะเริ่มเข้าตามจุดจอดที่เราวางแผนเอาไว้ครับ
SS สยามครับ อีกสักครู่จะมีรถรับผู้โดยสารขบวนสุดท้ายเข้าพร้อมกันทั้ง 4 บาวนะครับ ให้ S สยามเคลียร์ผู้โดยสารเสร็จแล้วติดต่อกลับนะครับ เปลี่ยน
BTS จะมีพนักงานประจำอยู่ทุกสถานีตลอดทั้งคืน ของกะดึกเข้ากะตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งถึง 6 โมงครึ่งค่ะ
นายครับอีมู35นะครับไว้5แยกครับกำลังจะเทียบชานชาลาที่1ครับนาย
28 ค่ะ อีมู 35 นะคะ
ต้องครับนายตอนนี้มีผู้โดยสารจำนวน5ท่านครับนาย
หลังจากขบวนสุดท้ายเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็คอยสอดส่องดูข้างล่างว่าข้างล่างอ่ะไม่มีคนอยู่แล้ว ข้างบนรปภเขาจะเป็นคนดู
ขออนุญาตนายสถานีคูคต4 ว2ครับไม่พบผู้โดยสารตกค้างเหตุการณ์ปกติครับนาย
หลังจากนั้นก็จะเป็นแบบแม่บ้านเขาก็จะเริ่มทำงานพิเศษต่างๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนรปภก็ปิด roller shutter
ธีรพัฒน์ CSSM ครับ แจ้ง EC ครับ ขอตัดกระแสไฟฟ้า third rail ตั้งแต่ N24 End of line จนถึง E23 End of line ครับ เราไม่เคยหยุดเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราให้บริการผู้โดยสารเสร็จแล้ว เราก็ยังต้องรับผิดชอบในเรื่องของการซ่อมบำรุงทั้งเฉพาะหน้าเฉพาะเหตุการณ์ก็ตาม
คนและอุปกรณ์อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไหมครับเปลี่ยน
คนและอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเปลี่ยน
CCR รับคืนพื้นที่จากอพาร์เทนสมชายครับ เวลา 4:15 น.ครับเปลี่ยน